สังโยชน์สามอย่าง มีอะไรบ้าง นะหนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความ หลงผิด ความยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวเรานี้เป็นของเรา สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยว่า พระรัตนตรัยนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า พระพุทธเจ้ามีจริงไหม พระธรรมมีจริงไหม พระสงฆ์มีจริงไหม แล้วแนวทางในการปฏิบัตินี้ จะไปถึงนิพพานได้หรือเปล่า มีความสงสัยในเรื่องนี้ สาม ศีลพัตตปรามาส ความ ยึดมั่นถือมั่นในแนวทางการปฏิบัติแบบผิดๆ การอ้อนวอน ขอเทพเจ้า การบวงสรวง การแสวงหาบุญนอกศาสนา อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็จัดอยู่ในศีลพัตตปรามาส ถ้าเราละพวกนี้ไม่ได้เนี่ย ความถึงซึ่งกระแสแห่งพระนิพพานเนี่ย จะไม่บังเกิดขึ้น